เอ็มบุษราคัมโพสต์ไอจีลูกสาวน้องเวลาเกิดอุบัติเหตุแขนหัก ทำให้กระดูกเคลื่อนต้องเข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลทำเอาหัวใจคนเป็นแม่แทบสลายสำหรับเอ็มบุษราคัมหลังจากที่ได้ทราบจากโรงเรียนว่าลูกสาวน้องเวลา เกิดอุบัติเหตุล้มที่โรงเรียนและต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนโรงพยาบาล เนื่องจากกระดูกแขนหักจนข้อศอกผิดรูปโดยคุณแม่เขียนเล่าเหตุการณ์นาทีบีบหัวใจอย่างละเอียดในอินสตาแกรมส่วนตัวงานนี้แม่ขอเจ็บแทนได้ไหม หัวใจแม่แทบขาดลูกสาวต้องเข้าผ่าตัดด่วนโดยเอ็มได้เขียนเล่าเหตุการณ์อย่างละเอียดในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าคนอื่นมองมาก็คงคิดว่า แค่ล้มแขนหักตอนแรกหมามาก็คิดแค่นี้เลยจริงๆ ตอนโรงเรียนโทรมาแจ้งว่าน้องล้มตอนกระโดดเล่นและจะนำตัวน้องส่งรอพอตอนนี้เลย เพราะแขนตรงข้อศอกผิดรูปคาดว่าน่าจะหักอาทิตย์ที่แล้วเจเจก็ล้มแต่โชคดีแขนไม่หัก และไม่คิดเลยว่าวินาทีบีบหัวใจคือตอนที่คุณหมอแจ้งว่าน้องณเวลาต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับ เพราะแขนหักกระดูกเคลื่อนและจุดที่เห็นจากภาพเอ็กซเรย์มันเคลื่อนออกจากกันเป็นแกปที่ใหญ่มาก ตรงนั้นคือจุดที่มีเส้นประสาทและยังมีการเจริญเติบโตตรงส่วนนั้นอยู่ ถ้าเราไม่ผ่าวันนี้ในอนาคตแขนน้องจะผิดรูปเส้นประสาทตรงส่วนข้อศอกอาจจะมีปัญหาใจหล่นใจหลุด ใจหายร้องไห้ในใจตลอดไม่อยากให้ลูกเห็นมาถึงรอพอตั้งแต่เที่ยงครึ่งได้เข้าห้องผ่าตอนสองทุ่ม ใช้เวลาผ่าหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีโดยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกเด็ก อัปเดตอาการหลังผ่าตัดเสร็จตอนนี้ผ่าเสร็จแล้วที่แขนน้องมีเส้นเหล็กคล้ายๆเข็มดามไว้ด้านในอยู่สามอัน โดยมีหัวเหล็กดามโผล่ออกมานอกผิวหนังนิดหน่อยเพื่อให้ดึงออกได้ตอนที่กระดูกสมานะกันแล้ว แล้วถูกหุ้มไว้ด้วยเฝือกอีกทีหนึ่งจากเที่ยงวันยันสองทุ่มสงสารลูกจับใจลูกหิวข้าวหิวน้ำแต่ไม่สามารถกินอะไรได้เพราะต้องเตรียมตัวรับการผ่าตัดงดน้ำงดอาหาร หกถึงแปด ชั่วโมง หมามาก็ไม่ได้กินอะไรอยากกินน้ำก็ไปแอบกินบ้างเอาไปกินในห้องน้ำบ้างไม่อยากให้ลูกเห็น ขอให้หลังจากนี้ไปหนูกลับมาแข็งแรงวิ่งเล่นหัวเราะเสียงดังดังได้อีกครั้งในเร็ววันถ้ามีพรให้เลือก หนึ่งข้อหมามาก็อยากจะขอรับความเจ็บทั้งหมดนี้ไว้เองรักหนูนะเจ้านะเวลา ซึ่งก็ได้มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจมากมายขอให้น้องเวลากลับมาแข็งแรงไวๆอาทิสงสารจับใจ เข้าใจหัวอกแม่มากๆบีบมือแม่นะขอให้น้องหายไวๆนะคะคนเก่งโถลูกหายเร็วๆนะคะกอดกอดแม่ด้วย ขอให้พระคุ้มครองให้หลานหายไวๆเป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวนะครับหายไวๆนะคะลูกสงสาร